ถามมาก อยากถามมากด้วยความ ด้วยความที่เป็นโรคประสาทแล้วต้องไปสมัครงานด้วยด้วยว่าเรียนไม่จบ นะ แบบไหนๆก็ไหนๆแล้วนะบอกให้เด็กมันเข้าใจหน่อยว่า เนี่ยเข้าใจว่า บอกให้ฉันเข้าใจด้วยว่า ทำไมมหาวิทยาลัยเอกชนถึงต้องไปออในที่สำนักงานเพื่อเลือกคนเข้ามาวะ หรือว่า เป็นในกรณีว่า ไม่เกี่ยวว่ารัฐบาลหรือเอกชนก็เข้ามาที่นี่ได้เลย ฮะ อันนั้นคือผู้บริหารใช่ปะ ที่เลือกฉันออกมา ที่เลือกอะไรอย่างเงี้ย อยากฉลาดนะจ้างรัฐบาล ใช่เลย อืม เรื่องแบบทีนี้เข้าใจยังเรื่องว่าบุคลิกภาพ ยากนะ เนี่ยถ้าวันนี้ยังไม่ติดตาว่าเอ้ยเพื่อนแม่ง เพื่อนแม่งอ่านหนังสืออยู่ในห้อง วันนี้คงไม่เข้าใจว่า จะรวยได้ยังไงวะเนี่ย เออ แบบนี้วะ เออเนาะ มันเป็นทางเลือกของคนที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ ไม่เข้าใจว่าทำไมคอนโดถึงผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดใช่ไหม ใช่ไหม <laughs> โดยที่โดยที่ได้ยินมาตลอดว่า อะไรอ่ะทำไมอ่ะทำไมต้องเป็นพวกมึงอีกแล้วที่มีตังค์แล้วทำคอนโดอ่ะทำไมคนจนอย่างกูไม่มีปัญญาทำคอนโดขาย <laughs> เข้าใจกูปะ โอ้ มันน่าแปลกมากอะ <laughs> กินข้าวแม่บอกว่าน้ำมันงามันกินไม่ได้ฉันบอกว่ามันคือรสชาติที่อร่อยที่สุดเลยน้ำมันงาเนี่ย น่าจะติดมาจากว่า ซี พี เอ่อ ในในเซเว่น ใช่ปะคนจะติด ซี พี เนื่องจากว่า ซี พี ออกมาพูดใช่ปะปัญญาทำให้ทุกคนรวยไม่ได้เพราะฉะนั้นปัญญาต้องหุบปากไป <laughs> มีคนฝากมาด่าแล้ว